สวัสดีครับ ผมเตอร์นะครับ จากช่อง Baby Crypto วันนี้จะพามาดูเกมชื่อว่า Crypto Blade คือปัจจุบันเนี้ยมันมีเกมออกมาหลายเกมมากเลย เพื่อจะเล่นเพื่อให้ได้เหรียญคริปโต แต่เราต้องมีการลงทุนเข้าไปด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ตัวเกมเนี้ยมันเขาขึ้นรถทัวร์กันไปละประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว ก็มาดูกันว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราเริ่มกันตอนเนี้ยเริ่มวันเนี้ยจะทันเขาไหมมีมีผลกำไรที่ได้เนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ จะจะทันไอ้พวกที่เขาได้กันเยอะๆไปหรือเปล่า แล้วก็ถ้าลงทุนตอนเนี้ยจะใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่ ไปดูกันเลยนะครับนะครับ เริ่มนะครับเราไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า cryptoblade นะครับ นี่ครับ เป็นเกมแรกเลย เข้าไปก็เกมก็จะหน้าตาประมาณนี้ โอเค มาแล้ว นี่ครับ นี่หน้าเว็บไซต์เลยคือเกม cryptoblade ในการที่จะเปิด Account cryptoblade เนี่ยต้องมี สอง อย่าง ก็คือมี Account Binance หรือว่ามีบัญชี Binance แล้วก็มีบัญชี MetaMask ไอ้บัญชี Binance เนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆทุกคนที่ดูในคริปโตนี่คงมีวิธีเปิดกันเรียบร้อยละ แต่ถ้าเกิดยังไงก็ ไปลองหา YouTube อันอื่นดู มีคนมีสอนวิธีเปิดอยู่แล้ว แล้วก็ MetaMask ก็ทำตามขั้นตอนของ cryptoblade เข้าไปที่ Wiki Getting Start เลยก็ได้นะครับ เขาจะสอนขั้นตอนขั้นแรกก็คือเนี่ย สมัคร MetaMask ก็คือ กดเข้า Wiki Start แล้วก็เลือกเลือกเลือกข้อ MetaMask Wallet Setup เราก็ถ้าเรา สำหรับคนที่ใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เลือก choice ข้างบน แต่ถ้าเกิดใช้คนใช้มือถือให้เลือก choice ข้างล่าง แต่ว่าสำหรับเกมเนี้ยเล่นได้เฉพาะคอมพิวเตอร์ พี ซี อย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าแล็ปท็อปอะไรเงี้ยก็เราก็จะเลือกตัวข้างบน สมมติว่าของผมเป็น Chrome ผมก็ใช้ Chrome Web Store แล้วก็กดเข้ามามันจะเป็น extension ตัวนี้ มันจะมีปุ่ม install ให้ลงตรงนี้ ก็ install ไปให้เรียบร้อย พอ install เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย MetaMask เนี่ยมันจะมาโผล่ตรงนี้ ถ้าเป็นของ Chrome นะครับ ก็เปิด MetaMask ขึ้นมาได้เลย แล้วคุณก็จะต้องสมัคร เขาก็จะให้ password ออกมาเป็น สิบสอง ตัว password สิบสอง ตัวเนี่ย สิบสอง ตัวอักษรต้องจดไว้นะครับ หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่ามันเราจะไม่สามารถ recover อันนี้กลับมาได้เลย นี่เป็น password ที่สำคัญมาก พยายามแยกไว้ แล้วก็พอหลังจาก เข้า MetaMask ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เริ่มมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ Ethereum Mainnet นะครับ ตอนแรก เราต้องเปลี่ยนจาก Ethereum เนี่ยให้เป็น Binance Smart Chain ก่อนเพื่อจะได้โอนเหรียญจาก Binance เนี่ยจาก Account Binance เนี่ยเข้ามาในนี้ได้ ก็วิธีก็คือกดที่รูป รูป Account เรานะครับเราไปที่ Setting จริงๆแล้วเนี่ยในเว็บเนี่ยมันก็มีวิธีสอนอยู่แต่เดี๋ยวผมสอนไปเลยแล้วกัน ง่ายๆก็กด Setting เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ Network ครับ แล้วก็กด Add Network แล้วเนี่ยตรงนี้จะมีให้กรอก ตรงช่วงให้กรอกเนี่ยก็คือทำตามขั้นตอนเนี่ยเขาจะมีให้กรอก ตรงนี้นะครับ ข้อข้อสามเนี่ยกรอกเข้าไปเลย แล้วเราก็ ก็จะได้ Network ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งชื่อว่า Binance Smart Chain ให้ตั้งชื่อให้ตรงเขาแล้วกัน เราจะได้จำได้ง่ายๆ แล้วทุกครั้งที่ใช้เนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เป็น Binance Smart Chain ปั๊บ โอเค ก็จะเป็นอันหน้านี้ ทีนี้พอเรา set up ระหว่างไอ้ MetaMask ให้เป็น Binance Smart Chain ได้แล้ว เรากลับไปที่ Binance ก็คือเราต้องไปเข้า Account Binance ของเรา Account Binance ของเราที่เราสมัครไว้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว โอเค พอเราเข้ามาใน Binance แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือไอ้ตัวเกมเนี้ยมันต้องมีเงินลงทุนขั้นต้นในการซื้อตัวละคร อ่า Crypto Blade คือเราอะต้องมีตัวละคร ในค่าการซื้อตัวละครเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ skill ค่าเหรียญ skill เนี่ย เราไปดูได้ที่ Coin Market Cap นะครับ ก็ไปเหรียญ คือตัว Crypto Baby Crypto Blade เนี่ยเขาก็จะเป็นเหรียญสกุลเขาชื่อ Skills ก็คือตอนนี้หนึ่ง Skills เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ยู เอส เมื่อเมื่อช่วงเนี่ยสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็คือขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ยู เอส เลย ตอนนี้ก็ลงกลับมาอยู่ในพื้นที่ปกติ ก็คิดว่าถ้าเกิดไม่ตกจากนี้ก็น่าจะไปต่อได้ ตัวเหรียญในมีมูลค่า ห้าสิบห้า เหรียญใช่ไหมครับ ทีนี้ทุกครั้งที่การซื้อตัวละครเนี่ยมันคือมูลค่า ศูนย์จุดสี่ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า skill แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิด ไอ ดี มาแรกเนี่ยเขาจะให้ตัวละครมาฟรีหนึ่งตัว แล้วก็ให้อาวุธมาหนึ่งชนิด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ผลประโยชน์จากตรงส่วนนี้ให้ได้มากที่สุดยังไง ตอนขั้นแรกอย่างตอนแรกก่อนคือเราต้องมี บี เอ็น บี ก่อน วิธีการคือเราต้องโอน บี เอ็น บี จาก Binance เนี่ยให้เข้าไปใน MetaMask ของเรา ก็คือเราต้องซื้อ บี เอ็น บี ขั้นแรก เวลาเวลาซื้อ บี เอ็น บี ก็ถ้าเกิดโดยทั่วไปนะครับ ผมว่าง่ายที่สุดก็คือเนี่ยไปที่ พี ทู พี Trading แล้วก็ซื้อ บี เอ็น บี ซื้อ ยู เอส ที ดี ก่อน ยู เอส ดี ที ก่อนก็ได้ หรือว่าซื้อซื้อสกุลเงินไหนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน fiat ตรงนี้ให้เป็นเงินไทยบาท ก็จะสามารถซื้อได้ สมมติเราซื้อ ยู เอส ดี ที เนี่ย ก็เนี่ยคนนี้ขั้นต่ำหนึ่งแสนเยอะไปหน่อย ขั้นต่ำ ห้าพัน อะไรประมาณนี้ครับ เราลองซื้อมาดู ผมซื้อไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นการลงทุนเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ผมลงทุนไปทั้งหมด ห้าพัน บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ห้าพัน บาท ผมซื้อ บี เอ็น บี มา ผมได้มาเป็น ยู เอส ดี ที เสร็จ เราเข้าไปที่ Wallet แล้วก็ไปที่ พี ทู พี นะครับ ไอเหรียญที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็น มันจะเข้ามาที่ พี ทู พี ก่อน พอเป็น ยู เอส ดี ที เราเปลี่ยนมาเป็น พี ทู พี ปุ๊บ มาอยู่หน้านี้ เรากด transfer transfer ไอ้ พี ทู พี เนี่ยให้ไปอยู่ที่ Fiat and Spot พอมันไปอยู่ที่ Fiat and Spot แล้วเนี่ย เราสามารถ เทรดได้ละ เราสามารถ convert เหรียญเนี่ยจาก ยู เอส ดี ที เนี่ยให้เป็นอะไรก็ได้ เราก็เปลี่ยนให้เป็น บี เอ็น บี ได้ พอเปลี่ยน ยู เอส ดี ที เป็น บี เอ็น บี แล้วถึงจุดนั้นอะเราก็กลับไปที่ wallet แล้วก็ไปที่ Fiat and Spot อีกรอบหนึ่ง ทีเนี้ยตอนนี้เหรียญที่คาอยู่ในระบบเนี่ยมันจะกลายเป็น บี เอ็น บี ละที่เรามีอยู่ พอมันเป็นอยู่ที่ บี เอ็น บี เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด withdraw ได้ ค่อยถอนออกมาจากเป็นมูลค่าเป็น บี เอ็น บี นะครับ ตอน withdraw เนี่ยก็หน้าหน้า Fiat and Spot ผมทำอีกรอบแล้วกัน จะได้ไม่งง แล้วก็ไปที่ withdraw ถ้ามีคำถามอะไรก็ลองถามมาดูผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อย พอ withdraw เนี่ยมันจะมีให้ enter address เราไปที่ MetaMask อะที่เราลงไว้ตะกี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น Binance Smart Chain ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเรากดคำว่า account เนี่ยของเราเนี่ยปั๊บ มันจะ copy มา ทีนี้เราก็ paste ลงไปได้ พอ paste ลงไปเนี่ยก็คือเป็นการ withdraw แล้วเราก็ใส่ amount เข้าไปเลยว่าเราจะ withdraw เท่าไหร่ ส่งไป พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะอยู่ใน MetaMask แล้ว มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ว่ามีอยู่กี่ บี เอ็น บี อันนี้ผมใช้ซื้อของไปเยอะแล้วในเกม โอเค พอลง บี เอ็น บี เสร็จ เราเข้าไปที่เกม เข้าไปที่เกมเนี่ยมันจะเชื่อมกับไอ้ MetaMask ของเรา แล้วเราก็กรอบตอบตกลงอะไรตรงนี้ให้เรียบร้อย มันก็จะเปิดตัวละครมาให้เลยตัวแรกหนึ่งตัวเป็น character character เราสามารถมีได้สี่ตัว แล้วก็มีอาวุธกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ได้ก็ลองดู แต่ว่าทุกครั้งที่ถ้าเราถ้าเรายังมีแค่ครบสี่ตัวเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้ให้กด recruit ได้ แต่การ recruit อย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมไม่แนะนำผมไปดูยูทูบเบอร์เขามาเขาก็ไม่แนะนำกัน เพราะว่าเกมนี้มันมีเทคนิคนิดหน่อยก็คือมันมีธาตุสี่ธาตุไฟดินไฟพืช น้ำไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันชนะธาตุกันได้ แต่ที่ที่ที่เราสนใจคือเราพยายามทำยังไงก็ได้ให้ไอตัวละครเราทั้งหมดเนี่ยเป็นธาตุเดียวกัน เพราะเพราะว่าอาวุธเนี่ยอาวุธของตัวละครเนี่ยมันมีธาตุเหมือนกัน ถ้ามันตรงกันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แล้วก็สามารถเลือกที่จะชนะศัตรูได้ เพราะทุกครั้งที่เราเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย สมมุติว่าอันนี้ผมเข้าไม่ได้ตอนนี้ <laughs> stamina ไม่พอ แต่ว่าทุกครั้งที่เข้าไปสู่การต่อสู้เนี่ยศัตรูมันจะมีธาตุเหมือนกัน พอศัตรูมันมีธาตุเนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวที่เราชนะธาตุได้ชัวร์ๆทุกการต่อสู้เราก็ชนะ เพราะว่าทำไมเราต้องชนะทุกการต่อสู้ เพราะว่าทุกการทุกครั้งที่เราชนะการต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้ค่า skill ก็คือจำนวนเงินกลับคืนมา แล้วพอเราได้ แล้วทุกครั้งที่มีการต่อสู้เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่า fee เป็น บี เอ็น บี ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้นะครับ เวลาตอนซื้อตัวละครให้เสร็จเนี่ยยังไงก็ได้ให้เหลือ บี เอ็น บี เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างน้อยนะ เหลือให้ ศูนย์จุดหนึ่ง ใน MetaMask เพราะเราต้องเก็บไว้เป็นค่า fee หรือว่าค่าธรรมเนียมในการต่อสู้ในการซื้อของทุกอย่างที่มีการ transaction ที่มีการแบบที่มีการกดให้มันเกิดขึ้นอะไรในเว็บนี้เนี่ยจะมี fee ตลอดจะมีค่า ธรรมเนียมตลอด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย เทคนิคแรกในการเริ่มก็คือเนี่ยได้ตัวละครมาตัวแรก หนึ่ง ตัว เราดูว่าตัวละครเราธาตุอะไร แล้วก็ไปดูที่อาวุธเราว่าอาวุธที่เราได้มาธาตุอะไร แต่ส่วนใหญ่ไม่ต้องสนใจอาวุธมากเท่าไหร่หรอก เอาเป็นว่าตัวตัวละครมันแพงกว่า เราได้ตัวละครตัวแรกมาแล้วเนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยจะลองกดเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันไม่ มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ดีกว่า แล้วก็ลองไปดูที่เราไปที่ Market ได้เลย ไปที่ตลาดเนี่ยตรงนี้ข้างบน ไปที่ตลาดแล้วก็ browse character เราเลือกธาตุ สมมุติตัวแรกเราได้มาเป็นไฟ ตัวต่อไปเราก็ควรจะซื้อเป็นไฟไปเลยให้หมดอะไรเงี้ยครบ สี่ ตัว ก็ไปที่ browse ที่ element เป็นไฟ แล้วก็ sort ให้เป็น price ราคาที่ต่ำที่สุด เนี่ยครับ เหลือประมาณตัวละสี่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ถ้าเกิดกดซื้อ ถ้าเกิดกด recruit เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ นิดๆ ก็คือเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยแต่ได้ชัวร์ๆเป็นตัวที่ต้องการ แต่ว่าสำคัญอีกอย่างคือต้องดูค่า stamina stamina เนี่ยพยายามซื้อให้เต็ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย นะครับ เพราะว่า stamina ก็คือ หนึ่ง การต่อสู้เนี่ยเราใช้ stamina หรือว่าใช้พลังงานเนี่ย สี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเต็ม สองร้อย เนี่ยก็คือสู้ได้ ห้า ครั้งเท่านั้น แต่ละครั้งก็จะได้จำนวน skill ถ้าชนะก็จะได้จำนวนเหรียญ skill เนี่ยไม่เท่าประมาณต่อหนึ่งครั้ง แล้วคำนวณออกมา ทีนี้มาดูว่าเป็นยังไง ได้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง อ๋อ เดี๋ยวก่อน พอเราพอเราได้ character ครบ สี่ ตัวเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่อาวุธ ทีนี้ก็ไป browse weapon ก็พยายามหาอาวุธที่มันเป็นธาตุตรงกับเรา สมมติที่เราจะซื้อธาตุไฟ ก็ควรจะหาอาวุธที่เป็นธาตุไฟ แล้วก็มีบวก stat เนี่ยที่เป็นธาตุไฟด้วย จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อะไรเงี้ย ก็ไม่ถูกนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า ขั้นแรกเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าให้เริ่มแค่อาวุธ สอง ดาวว่าราคาถูก แล้วก็ซอสจากถูกไปเลย เนี่ยครับ ถ้า สอง ดาวเนี่ยมันจะราคา ศูนย์จุดศูนย์สาม เอง แทบจะไม่มีราคาเลย เราสามารถซื้อได้เลย ไม่ต้องคิดมาก แต่ว่าพยายามเลือกธาตุให้มัน ให้มันแบบว่า boost ธาตุด้วยกันเอง ก็คือเป็นธาตุไฟ แล้วก็ boost ด้วยธาตุไฟอีกที แบบ boost boost stat ด้วยธาตุไฟอีกที อย่างประมาณชิ้นเนี้ย แต่ชิ้นนี้มันโซไปแล้ว หรือว่าประมาณชิ้นนี้ก็ได้ มันโซไปแล้วเหมือนกัน ก็ลองดู ค่อยๆดู เพราะมันมีอัปเดตตลอด เอ่อ มีคนขายของตลอดทั้งวันทั้งคืน สมมุติถ้าเรา ถ้าเรา recruit มาเกิน recruit มาแล้ว อ้าว ธาตุแม่งไม่ตรงกันเลยสักอัน จะ จะเลือกเป็นธาตุเดียว จะขายตัวยังไง ก็ไปที่ Market แล้วก็ list นะครับ ตรงนี้ครับ list เอ็น เอฟ ที แล้วเราก็เลือก show character เราจะขาย character ตัวหนึ่ง แล้วก็กด character ตัวไหนก็ได้ที่เราจะ list เนี่ย สมมติกดตัวนี้ก็ได้ แล้วก็กดคำว่า list character ได้เลย ทุกครั้งที่เราขายเนี่ย ตัวเว็บไซต์ก็จะเอาส่วนต่างไป สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องกดราคาลงมานิดนึง ก็เราก็พยายามไปดู ดูราคาว่าปัจจุบันเนี่ยที่เขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ เราก็ควรจะไม่ขายเกินเขานะครับ เพราะว่าเราจะได้ขายได้ทันที ไม่จำเป็นต้องมารอ สามสี่ วันกว่าจะขายได้ เหรียญก็จะขายอยู่ ทีนี้มาดูว่า ลงทุนไป ห้าพัน เนี่ย จะได้คืนโอกาสได้คืนประมาณเท่าไหร่ ต่อการสู้หนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเกิดเอาเอาง่ายๆนะ ตอนนี้ของผมเวลสิบห้าแล้ว มีตัวหนึ่งเวลหนึ่งเพิ่งซื้อเมื่อวันนี้ ผมเล่นไปตั้งเมื่อวาน วันนี้คือวันที่ สอง เพราะฉะนั้นมาดู earning calculator กัน ก็คืออ้าวไม่เป็นไร สมมติว่าผม กดเข้า earning calculator แล้วก็ลองพิมพ์ทุกอย่างตามที่เรา มีก่อนนะครับ แบบเนี้ย ตัวละครผมเวลสิบห้า มี power อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย ถ้ากดอย่างเงี้ย เราสามารถดูได้ว่าผลกำไรเนี่ยประมาณเท่าไหร่คร่าวๆไปก่อนเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ก็คือเนี่ย ต่อเดือนเนี่ย ถ้าผมคิดซะว่าผมแพ้หนึ่งครั้งต่อการสู้ หก ครั้งต่อวัน ต่อตึงตัวละครเนี่ย จะได้ สอง เหรียญต่อ หนึ่ง วัน ก็คือ หนึ่ง ตัวได้ หกสิบ บาท สอง ตัว สี่ ตัวได้ แปด เหรียญ เก้าสิบเก้า ช่องนี้คือ สิบแปด ตัวก็คือ แปด เหรียญ เก้าสิบห้า ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน แล้วก็ หนึ่ง เดือนก็จะได้ประมาณ หกพัน กว่าบาท สองร้อยสามสิบแปด ยู เอส ดี ก็คือ หนึ่ง เดือนผมจะได้ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ต่อการต่อสู้หนึ่ง หนึ่งวัน ทุกวันผมต้องมานั่งกดต่อสู้ ก็ ก็เดือนเดียวก็ประมาณคืนทุน ก็คืนทุนได้ แล้วก็ที่เหลือก็เล่นขำๆเอา ก็ลองดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าข้อดีคือตอนนี้เว็บมันอัปเดตแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยทุกครั้งที่ต่อสู้เนี่ยสู้หนึ่งครั้งใช้ stamina สี่สิบ ใช้ stamina สี่สิบ แล้วต้องเสียฟรีทุกครั้ง เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น คือเราสามารถรอจน stamina ตัวละครเราเต็ม สองร้อย แล้วก็กดสู้ทีเดียวได้เลย เลือกศัตรูที่เราชนะชัวร์ๆนะครับ ก็คือชนะธาตุ แล้วก็ดู power ที่มันต่ำๆต่ำๆหน่อย มันจะมีเขียนอยู่แล้วว่า very likely to win เนี่ย ก็ลองเลือกอันนั้นดู ก็สู้ตัวนั้นก็จะมีก็จะได้ง่ายกว่า แล้วก็สรุปแล้วก็คือต่อวันหนึ่งเนี่ยก็แค่กด สี่ ครั้งประมาณไม่ถึง ห้า นาทีครับแป๊บเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ แล้วก็สู้ประมาณสักสอง สองรอบก่อนก็ได้ แล้วค่อยมากดเอา อี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี มันถึงจะเลเวลตัวละครมันถึงจะขึ้น ถ้าเกิดสู้เฉยๆแล้วไม่กดมาไม่กดเอา เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยเลเวลตัวละครก็ไม่ขึ้น เพราะทุกครั้งที่กดเอา เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะต้องเสียค่า fees เหมือนกัน แล้วก็ withdraw ครับ ก็คือเนี่ยมันจะมี reward สมมุติถ้าเราทิ้งไว้ตัวละครเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี reward เสริมเสริมกันด้วย ไม่ได้เกี่ยวกันกับที่ต่อสู้ชนะนะ มันก็ได้ reward มาด้วยไออันเนี้ยเนี่ย withdraw reward เนี่ยเนี่ยมันสิบมันมันเขียเสีย tax สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยรอให้ครบ สิบห้า วันก่อน ค่อย withdraw หนึ่งที ซึ่งมันล็อกก็นานพอสมควร เพราะฉะนั้นมันมีวิธีเทคนิคอีกวิธีหนึ่งวิธีที่จะ withdraw ได้เร็วกว่านั้นคือ เอาตังค์ที่เราได้ skill เนี่ยจาก withdraw เร็วๆเนี่ยเอาเอาตังค์เข้าไปเนี่ยไป stake Stake เนี่ยจะใช้เวลามันจะล็อกเหรียญไว้แค่ เจ็ด วัน เราสามารถถอนออกมาได้เลยไม่เสีย tax ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะจะลองวิธีไหน เพราะถ้า stake เนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ได้ เอ พี วาย เพิ่มขึ้นไปนิดนึงประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ จริงๆ แทบจะไม่ค่อยมีผลเลย เพราะว่ามันน้อยมาก ก็เหมือนเป็นวิธีการที่จะทำให้เหรียญเราออกมาได้เร็วขึ้น เป็นแค่ เจ็ด วันก็ออกได้แล้ว เจ็ด วันถอน เจ็ด วันถอนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง สิบห้า วันถอน ก็ลองเลือกดู วิธี คือตอนนี้ผมไม่มี เอ็กซ์ พี ก็เลยไม่ไม่สามารถกด combat ให้ดูได้ แต่เอาเป็นว่าผมอธิบายไปคร่าวๆไปก่อนแค่นี้แล้วกัน ถ้ามีคำถามยังไงก็ลองถามดูเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนแล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีว่าถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยไอ้มูลค่าเนี่ยมันจะตกไปมากกว่านี้ขนาดไหนก็อันเนี้ยยังพออยู่ในเกณฑ์รับได้เพราะว่าเออเดี๋ยวก็คืนทุนละ แต่ถ้าเกิดหนักกว่านี้ก็คือพอคนในเกมมันเยอะขึ้นมากกว่านี้ skills หรือว่าค่าเหรียญเนี่ยมันก็จะหาได้ยากขึ้น ผลรางวัลในการต่อสู้แต่ละครั้งมันก็จะหาได้ยากขึ้น แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราไปดูใน Coin Market Cap เนี่ย เราจะเห็นว่า max supply ของไอเหรียญเนี่ยมันมีแค่ หนึ่ง ล้านเท่านั้น แล้วตอนนี้เหรียญที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดเนี่ยมันออกมาแล้ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือผลรางวัลที่อยู่ตอนเนี้ยคือแทบจะแทบจะคงอีกแค่เหรียญออกมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือผลรางวัลอาจจะลดลงไปอีกนิดนึงอีกระดับหนึ่งถึงตอนนั้นมันจะเสถียรแล้วมันจะคงที่แล้วเพราะว่าเหรียญที่ออกมาในระบบทั้งหมดเนี่ยออกมาหมดแล้ว ที่เหลือคือมันรออาจจะรอวนหรือว่าออกมายากขึ้นอะไรยังไงก็ลองดู แต่ตอนนี้คือคือคือใกล้ใกล้จะสุดสุดทางของเหรียญแล้วเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เหรียญราคาเหรียญเนี่ยมันอยู่ในช่วงตกของมัน เพราะฉะนั้น ไม่แปลกว่าที่ว่าไม่รู้มันจะลงไปมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถ้าลงตอนถ้ามันลงอยู่แค่เนี้ยก็คือเนี่ยเป็นช่วงอีกเป็นอีกช่วงหนึ่งที่สามที่ดีที่สุดในการเข้าไปเล่นเกมนี้ เพราะว่าหลังจากนี้ราคาเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นอีก ถ้านะครับพอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่อไปมันอาจจะขึ้นหรือลง ถ้ามันลงก็เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาก่อนและคืนทุนไปแล้วช่วงแรกที่เหลือก็ถือว่าเราเล่นเกมสนุกสนุกดูอะไรแนวๆใหม่กันไปแล้วกัน โอเค วันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ผมจะอัปเดตให้ไอตัวเกมนี้อีกทีแล้วกันหลังจาก สามสิบ เดือนที่หลังจากผมถอนออกมาได้แล้ว ของผมลงทุนไปทั้งหมด ห้าพัน โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ